ปั๊บเครื่องปั๊มกระบองเพชรนะครับ นี่นะครับ ผมทำไว้แบบนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็แหลกเช่นเคย นะตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ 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 ทำแบบนี้ตามผมแล้วนะครับ ก็วางเป็น แล้วนะ ก็วางเป็นแบบนี้ครับเอานี้ต่อแล้ว แล้วค่อยมาปิดก็ได้ นะครับ ทุกคนบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ จริงครับ นี่ครับ ก็เอานี้มา ครับแค่นี้นะครับง่ายนะครับ สมมตินะครับนี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ๋อลืมนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับแบบนี้ครับแล้วก็กดนี่ครับนี่ครับเก็บเลยนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นปิดอะไรก็ได้นะครับงั้นวันนี้ผมขอ ลาไปก่อน